สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ปากับผมเห็นแล้วนะครับในช่อง Ball Baan Baan นะครับ วันนี้ผมจะมาแยะเมนูนะครับเมนู กะเพราลูกชิ้นปลาตะเพียนนะครับ <laughs> พอดีว่าไอ้ ปีที่ยาการด้วยกันเนาะแกไปจ่อมเบ็ดมาแล้วได้ปลาตะเพียนมานะครับ ไอ้น่าขนาดนะครับ วันนี้ผมก็จะเลยลองเอาปลาตะเพียนมาแปลงเป็นลูกชิ้นแล้วก็ลอง เนี่ยเป็นผัดกะเพราพอนะครับว่ามันจะเป็น จะได้รสชาติจะเป็นยังไงน่ากินก็นะครับเพราะผมก็ไม่เคยเนี่ยเหมือนกันนะอยากจะลองเนี่ยดู นะครับมาดูกันเลยนะครับขั้นตอนการทำ ขั้นแรกก็เตรียมวัตถุดิบนะครับก็จะมีกะเพรานะครับ มีพริกเนาะ พริกแดงเนาะ มีหอมเตียมนะครับแล้วก็มีตัว ตัวปลาของปลาปลาตะเพียนนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เอาปลาตะเพียนนะครับมาแล่เนาะ มาแล่เอาเนื้อออกจากก้างนะครับ แล่พยายามเอาเฉพาะที่มันเป็นส่วนเนื้อนะครับส่วนก้างที่มันอยู่ใน ในตัวของปลาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ไปปั่นแหมรอบอยู่นะครับ ปลาตะเพียนนะครับนี่เป็นปลาส่วนมากเปิ้นจะเอามาแยกกันเป็นลาบนะครับเพราะว่าปลา พวกปลาตะเพียนพวกนี้ก้างมันจะหนักเนาะ คนตามบ้านเราส่วนมากก็จะเอามาแยกมาเป็นลาบกันอันก็ถ้าเป็นปลาตัวน้อยๆเนาะก็จะมาเผามาย่างมันเป็น เป็นแบบแห้งๆเลยครับแล้วก็เอามาเป็นพวก เอาไว้เป็นตำเนาะ ตำเป็นน้ำพริกปลาปลาย่างอย่างประมาณนี้แล้วก็เอามาอันก็เอาไปใส่แกงนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆประมาณสัก สองสาม โลขึ้นไปเราก็สามารถนำมาเผาได้เหมือนกันนะครับปลาตะเพียนนะครับ เนื้อของปลาตะเพียนนี่รสชาติค่อนข้างจะลำนะครับ <coughs> เนื้อหวานนะครับ แต่คนที่บ่ค่อยนิยมเอามากินเป็นเผากันเพราะว่าก้างมันหนักเนาะ คนก็เลยบ่ค่อยเอามาเผากันแต่ถ้าไซส์ประมาณ สองสาม โลขึ้นไปนะครับสามารถเอามาเผาได้นะครับเพราะว่าก้างวายมันจะใหญ่ละ <coughs> เวลาเรากินเราก็ไซส์ออกได้เนาะ แล้วก็บอกเลยนะครับเนื้อมันนี่ลำแต๊ๆนะครับเนื้อปลาตะเพียนนะครับถ้าเพื่อนๆได้ไซส์ประมาณ สองสาม โลขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็ลองเอามาเผาดูได้นะครับ ลองจิ้มดูนะครับว่ารสชาติเนื้อมันจะเป็นยังไงเปรียบเทียบกับปลาอื่นได้ก่อนะครับ หลังจากที่เรา แล่เนื้อปลา เสร็จเรียบร้อยเอาเนื้อปลาออกจากหนังแล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะเอาเนื้อปลาตะเพียนนะครับมาปั่นเลยนะครับ เรามีเครื่องปั่นอยู่เนาะไม่ต้องซับเนาะ ปั่นเพื่อเราจะเนี่ยเป็นลูกชิ้นนะครับ ไอเนื้อปลาปลาตะเพียนนี่ครับผมจะแบ่งเป็น สามส่วนนะครับก็จะเอามาเนี่ยเป็นกะเพราเนาะ กะเพราใน อี พี นี้กะเพราไอ้ลูกชิ้นปลาตะเพียนนะเห็นสอง อี พี ผมจะเอามาเนี่ยเป็น เป็นไอ้ลาบปลาทอดนะครับ เป็นแบบไอ้ สูตรตังเหนือบ้านเฮาเนาะใส่พริกลาบกับแบบไอ้ทำแบบ ลาบอีสานเนาะ เห็นอย่างหนึ่งนะครับเพราะปริมาณเนื้อเนื้อปลาเขาได้หนักอยู่นะครับผมก็จะเลยมาเนี่ยเป็น สักสองสามเมนูให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันเนี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นจะได้นะครับ หลังจากเราปั้นเสร็จเรียบร้อยเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะไปกลนคุกๆๆให้มันเหนียวๆขึ้นนะครับ นี่นี่นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ กลนๆคุกๆให้มันเหนียวๆละ นะครับ พอปั้นเป็นก้อนได้ละ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะมา ทำลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาตะเพียนก่อนนะครับก็ใส่ข่าจะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับตั้มน้ำเดือดเนาะ แล้วก็ปั้นปลาที่เรา คลุกให้มันเหนียวๆเนาะเนื้อปลาตะเพียนคลุกมันเหนียวๆเป็นก้อนๆพอประมาณนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อน้ำน้ำเดือดเลยครับ ที่เราตั้งไว้เนาะ ต้มจนกว่าลูกชิ้นปลามันสุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัก ละไว้มันสะเด็ดน้ำเนาะครับ เสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบในการทำ กะเพราของเรานะครับ ก็จะมีพริกแดงนะครับพริกจินดาแดงเนาะ เด็ดควันอย่างออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหอมเตียมนะครับ หอมเตียม พริกนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะใส่นักใส่น้อยนะครับ แล้วแต่คนชอบกินเผ็ดนะครับ สำหรับผมนี่ถ้าถ้าแยกกะเพราจะชอบกินเผ็ดๆนะครับ ผมจะใส่พริกหนักๆ <coughs> แล้วผมก็จะ ใช้เป็นวิธีตำนะครับ มันจะได้เผ็ดหนักกว่าเดิมนะครับ ถ้าเอาตุ๊บๆมันก็บ่ค่อยเผ็ดเท่าใดนะครับ ตำประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาใบกะเพรานะครับ ล้างอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ก็มาเด็ดยอด อ่อนๆกับใบออกจากก้านนะครับไซส์ ไซส์ออกให้มันหมดนะครับ ตามปริมาณของไอ้ ลูกชิ้นกะเพราลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นปลาเขานะครับ ที่จะมาแยกกะเพราเนาะ ใส่ซ้ำนักซ้ำหอมนะใบกะเพรานะครับ นี่ครับผมจะเด็ดประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผัดกะเพรากันเลยนะครับ ก็ใส่ตัว พริกกับหอมเตียมเนาะที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงลงไปในกระทะเลยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คั่วนะครับคั่วมันหอมๆนะครับ คั่วให้มันได้กลิ่นหอมๆจนเฮาจามนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะใส่ลูกชิ้นปลาเขาลงไปเลยนะครับ ใส่ลูกชิ้นปลาตะเพียน ที่เราแยะไว้เนาะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนๆหน่อย คนให้ตัวพริกเขา มันเข้ากับตัวลูกชิ้นหน่อย อ่า หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปเลย คนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ปรุงครับ ใส่ซอสเนาะ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอย น้ำตาลหน่อยนึงนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ หลังจากนั้นก็กวนนะก่อนเครื่องปรุงเรามันเข้ากันกับไอตัวกะเพราเราเนาะ กวนกวนกวนจนน้ำมันหวดสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ลองจิ้มดูนะครับว่ารสชาติจะได้ได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ ขาดเกินอย่างก็เติมไปอย่างอันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คั่วนะครับคั่วใบกะเพราให้มันหอมนะครับจนมันหยอบสักหน่อยนึงนะครับ อ่า นี่นะครับประมาณนี้ สีสันน่ากินอยู่นะครับ เมนูลูกชิ้น ปลาตะเพียน นะครับเอามาผัดกะเพราเนาะ แล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมนู ผัดกะเพราลูกชิ้นปลาตะเพียนนะเพื่อนๆลองไปย่างกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าก่ายเนาะ ลาบปลาปลาทอดเนาะ เพื่อนๆก็ลอง มาย่างเมนูนี้ได้นะครับ โอเคจะได้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับว่าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขอย่างนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ